นู่นไม่อยู่กับเพื่อนนู่นสองใช้สองตัวนี้พอ
ปึ๊บ นะ
เออ
เชิญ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 ไปเลย
อ่าตามกดกดเห็นได้เด้อ กดเดือดแสดง กด ฮะ กดขึ้นเสียงเองคือ เอาบันทึก เขากดบันทึกยังไงวะเนี่ย
อืมปล่อยมันเลยนั่นแหละปล่อยมันเลย โอ้คุณต้นมาแล้วโอ้โหคุณต้น
โอ้ครบโอ้ครบพอดีครบพอดีเกือบแล้วเนี่ย
มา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 เร็วเร็วเร็ว
เออเดี๋ยวเอาครบก่อน
เช็คเช็คสองสอง
แกมาค่อยว่ากัน
โลหนึ่งสองสาม
แกจะไปให้แอลด้วยล่ะ
โลหนึ่งสองสาม
ไปมานอกรอบ
เช็คเช็คสอง
มาเลยครับมาเลย
สวัสดีครับคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมจะมา present โครงการการติดตั้งเครื่องเสียงในห้องสัมมนาการโรงแรมครับ สมาชิกมีดังต่อไปนี้ครับ นายเขมเวชนายเขมเวชประชุมศรี นายภูวิทย์สิงห์นนตาด นายสมจิตกุณนาฝ่าย นายสรยุทธคุณนนแดง
สรยุทธ์อยู่ไหนครับ
ตัวชุดมันไม่มาไงเพราะว่ามัน
อ๋อ
ป่วยครับ
โอ้ย
อ่าสรยุทธ์ก็
ไม่มีรูปไม่มีรูปเหรอ
มีป่วยนะครับ รูปเอ่อมีอยู่ในโครงการครับผมแต่อยู่ใน
มีอยู่ในนั้นนะ
present แต่ มันเอาออกมาไม่ได้ครับ
คุณครูที่ปรึกษาคุณครูมีโชค แสงสมีคุณครูเกียรติการการกองครับ
อืม รอด มันฝึกมาเท่านี้
ความเป็นมาของโครงการ การจัดการเรียนการสอนด้านอาชีวศึกษา มุ่งเน้นให้นักศึกษา เกิดการเรียนรู้และทักษะ ในการปฏิบัติงานในสาขาอาชีพนั้นๆ ปัจจุบันมีผู้สนใจเข้าศึกษาทางด้านอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้น วิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลังที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ภาระหน้าที่ ทำให้ภาระ หน้าที่ของอาจารย์ผู้สอนมีมากขึ้น จึงมีการผลิตสื่อการสอนและอุปกรณ์ช่วยในการสนับสนุนการสอน เพื่อช่วยให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้ คิดหาเหตุผลสร้างสรรค์ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ การที่จะสอนให้มีประสิทธิภาพนั้น อาจารย์ผู้สอน ต้องจัดการเรียนการสอนให้มีความก้าวหน้า และมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย ส่งผลประโยชน์ให้กับนักศึกษา โดยค้นหาแนวทางการสอนที่ใช้เทคนิควิธีการใหม่ๆ หรือนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสม กับนักศึกษามาใช้
ครับส่วนวัตถุประสงค์นะครับผม เพื่อสร้างคู่มือการติดตั้ง และการใช้งานเครื่องเสียง ในห้องที่ประชุมหรือห้องสัมมนาการโรงแรมนะครับผมสองก็คือ เพื่อศึกษาระบบการทำงานของเครื่องเสียง สำหรับในที่ประชุมนะครับผมสามก็คือ เพื่อการเรียนการสอนที่สะดวกมากขึ้นและทันสมัยมากขึ้นนะครับผม ในเครื่องเสียงของเราก็จะมีระบบบลูทูธนะครับผมเพื่ออำนวยความสะดวกการใช้งานด้วยนะครับผม สี่ก็คือการพัฒนาชุดเครื่องเสียงนะครับผมสำหรับ สื่อการเรียนการสอนในห้องสัมมนาการโรงแรมครับผม ต่อไป
ขอบเขตของโครงการ ด้านเนื้อหา ทำการศึกษาวิธีการติดตั้งชุดเครื่องเสียงสำหรับห้องประชุม เพื่อสื่อการเรียนการสอนที่สะดวกและทันสมัย หนึ่ง สิ่งสาธิตตัวอย่างและลักษณะห้องประชุม สอง สิ่งสาธิตตัวอย่างและเครื่องเสียงในห้องประชุม สาม กลุ่มตัวอย่าง คือลักษณะห้องสัมมนาการโรงแรม สี่ ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัย ประกอบด้วยตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ดังนี้ หนึ่ง เอ ตัวแปรต้น คือการกระจายเสียงของเครื่องเสียง สอง บี ตัวแปรตาม คือลักษณะห้องประชุมที่ใช้การทดลอง ด้านระยะเวลา ศึกษาหาข้อมูลจัดทำโครงการ ติดตั้งชุดเครื่องเสียงในห้องสัมมนาการโรงแรม และนำเสนอผลงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับลำดับต่อไปก็ วิธีการดำเนินการโครงงานโครงการนะครับผม ซึ่งภาพแรกนะครับผมก็จะเป็นการเช็คอุปกรณ์การติดตั้ง นะครับผม รูปที่สองก็จะเป็น กำลังติดตั้งตัวลำโพงนะครับผมซึ่งตัวลำโพงตรงนี้เลยนะครับผม รูปที่สามก็จะเป็นการต่อระบบไฟเข้า ตู้คอน sumer นะครับผมไปยังตัวปลั๊กไฟแล้วก็ เข้าตัวเครื่องเสียงนะครับผม ภาพที่สี่ก็จะเป็นขั้นตอน เช็คระบบเครื่องเสียง หรือว่าระบบเสียงนั่นเองนะครับผม เข้าตัวเครื่องเสียงของเรานะครับผม ต่อไปก็ เราติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมาการทดสอบระบบเสียงระบบเครื่องเสียงว่า ยังใช้งานดีอยู่ไหม ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเป็น เสร็จสิ้นการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับผม ส่วนแหล่งข้อมูลนะครับผมหลักๆเลยก็คือมีสองช่องนะครับผมหนึ่งเอกซาว ซึ่งเขาก็มีทางช่อง YouTube ให้เรา ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้นะครับผมสองก็คือ ซาวเบสหรือว่าบริษัทซาวเบสจำกัดนะครับผมก็มีช่อง YouTube เหมือนกันเราศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้นะครับผม ครับสำหรับก็ จบการรายงานโครงการเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
เอาไปถ่ายรูปไว้ไหมนี่ ไม่อะไร
มันมีวิดีโออยู่ครับ
อ๋อวิดีโออันนี้อยู่เนาะ
มีวิดีโออยู่ ใครจะถามอะไรเชิญเลยครับ
ไม่ไม่ไม่มาเร็ว
ครับ
ทำไมนี่เยอะแยะเลยเอา
ไม่มา
โน่นก็มีนี่ก็มี
อันดับแรกเนาะในส่วนของตัวรูปเล่มนะครับได้ก็ตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่หน้าแรกนะครับตั้งแต่หน้าปกก็ได้แก้เลย นะครับแล้วก็ไม่มีปกใน นะครับ ปกในไม่มี แล้วก็ ยังขาดในส่วนของกิจกรรมเอ่อไม่ใช่กิจกรรมของบทคัดย่อนะครับ ไม่มีชื่อโครงการไม่มีชื่อผู้จัดทำโครงการไม่มีครูที่ปรึกษา แล้วในส่วนของบทคัดย่อ ไม่มีสรุปผลของการดำเนินการมีแต่คำพูด อะไรไม่รู้นะครับซึ่งให้ไปแก้ไข และในส่วนของสารบัญนะครับ ขึ้นว่าบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามให้เว้นลงมาก่อนเว้นหนึ่งครั้ง enter ลงมานะครับ แล้วก็คำว่าวิจัย ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าโครงการทั้งหมดไม่ใช่วิจัยนะครับ เลขหน้า บทที่หนึ่งบทนำ บทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องบทที่สามวิธีการดำเนินการบทที่สี่ เขาเรียกอะไร
ตัวเลขตัวเลข
บทที่สี่บทที่ห้าไอ้ขึ้นต้นมาบทที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยไม่มีเลขหน้านะครับ
ต้องเอาตัวเลขออก
ต้องเอาตัวเลขออกนะแล้วก็บทที่หนึ่งคำว่าหนึ่งกับที่ให้เว้นด้วย นะครับแล้วทีนี้ผมมา สงสัยตรงกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่าง นะครับกลุ่มประชากรสามสิบคน ถูกต้องครับ
มีเล่มไหมครับเปิดดูด้วยนะ
กลุ่มตัวอย่างคุณเอาเท่าไหร่ สิบเก้า ซึ่งตามตารางสูตรที่ผมส่งให้ ถ้าเอาสามสิบคนกลุ่มตัวอย่างต้องยี่สิบเก้าคน นะครับ ยี่สิบเก้าคนหักก็ยี่สิบแปดคนโทษที กลุ่มตัวอย่างต้องยี่สิบแปดคนนะครับให้เราไปแก้ไขในกลุ่มตัวอย่างเนาะให้ดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนเป็นยี่สิบแปดคนนะครับ
เอาจดไว้เลยนะแก้จากสามสิบเป็นอะไรเนี่ยจดจดไว้
ส่วนในบทที่สองนะครับก็ให้ดำเนินการแก้ไขในส่วนของหัวข้อ ไม่ได้ให้แก้ไขหรอกเรียกผิดก็เรียกว่าให้กด enter ลงนะครับหัวข้อใหญ่มา สองจุดหนึ่ง กด enter ลงเว้นหนึ่งครั้งเขาเรียกว่าเว้นเว้นหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาเลขหน้าออกด้วย ของในบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สาม และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับในรูปที่ ทุกรูปเลยนะครับ เนี่ยบางอันรูป รูปอยู่อีกหน้าหนึ่ง ข้างล่างที่ว่าเป็นรูปที่และอธิบายอยู่อีกหน้าหนึ่งอันนี้ให้อยู่ในในหน้าเดียวกันนะครับถ้าไม่สามารถเอาอยู่หน้าเดียวกันได้ก็ถัดถัดรูปลงมาเลยเป็นหน้าถัดไปและ ทุกรูปนะครับจะต้องมีที่มา ทุกอย่าง นะครับต้องมีที่มา สมมุติเนี่ยเป็นรูปลำโพงนะครับเนี่ยรูปที่ สองจุดหก ลำโพง ฟูลฟูอะไรนะฟูลแลน ฟูลแลน ต้องเขียนคำว่าที่มา และใส่หน้าเว็บไซต์มาด้วยว่าเราเอามาจากที่ไหนหรือว่าเราถ่ายมาเองก็ให้ให้บอกว่าที่มาคือคณะผู้จัดทำ สองห้าหกหก นะครับแต่ถ้าเอามาจากอินเทอร์เน็ตก็ให้ไป Copy ลิงก์ ถ้าลิงก์มันยาวให้พิมพ์ไปใน Google ว่าตัดเว็บด้วยนะครับให้ไปตัดแล้วก็เอามาลงนะ และ เอามาลงแล้วเราจะเอาไปใส่ในไหนครับใส่ใน สารบัญภาพนะครับ รูปภาพก็ต้องไปใส่ในสารภาพและอ้างอิงรูปภาพไม่ต้องเอาไปใส่ในบรรณานุกรมเพราะเราอ้างอิงไปในหน้ามันแล้วนะครับ จำได้อยู่เนาะไม่มีใครจดอ่ะ จำได้เนาะ
เอาสรุปนะไอ้รูปที่เธอเอามาน่ะเอามาดีแล้วแต่ว่า ถ้าเธอเอามาถือว่าเอกซาวเธอก็ใส่ข้างล่างอย่างที่ครูกิติการบอกว่าเอามาจากของเอกซาวอ่าเอาเมื่อกี้มาจากอะไรนะมีเอกซาวกับอะไรซาวเบส เธอก็อันไหนเอามาจากซาวเบสเธอก็ใส่ว่าจากซาวเบสอันไหนมาจากเอกซาวเธอใส่คำว่าเอกซาวประมาณนั้นแล้วในหน้าที่แปดเนี่ยที่ครูกิติการพูดถูกต้องเลยคือว่ารูปมันอยู่หน้าหนึ่งแล้วก็ไอตัวคำอธิบายสองรูปอะไรนะมันอยู่หน้าหนึ่งเอามาอยู่หน้าเดียวกันนะตัวเนี้ยอืมประมาณนั้นแหละ
นะครับนี่ก็เป็นตัวใหม่นะครับอย่างเช่นในหน้าที่สิบหกนะผมเพิ่งดู นะครับ คือ
เอามาดูก็ได้มาดูใกล้ๆ
เอามาดูมาดูนี่มาดูใกล้ๆจะได้อธิบายถูกนะครับมามาดูใกล้ๆเร็ว
จะได้
นะครับ นี้ในส่วนของตัวเลขอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่มันเป็นหัวข้อย่อย ให้เรากดแท็บเข้าไปครับ ที บี บี ที่อยู่มุมซ้ายสุดของ ของเครื่องเออของอะไรนะแป้นพิมพ์นะครับแล้วที่ผมขีดลงมายาวนี่คือเราไม่จัดหน้าจัดหลัง อย่างเช่นบทที่หนึ่งดูบทที่หนึ่งนะ บทที่สองก็ได้
อ๋อหน้าที่สิบหกมันไม่ได้จัดให้
ตรงกันเป๊ะ
เออหน้าที่สิบหกมันไม่ได้จัดให้มันตรงหลังกันไง
แจ็คเอียงสลับไปสลับมาเลขที่สามก็ยุพี่แต่ข้ออยู่นี่
อืมอืม
เออเอออันนี้เป็นเนี่ยเห็นไหมสิบเจ็ดก็เป็นแก้ไขนะครับ
สิบหกสิบเจ็ดอ่า
ส่วนสิบเนี่ยบทที่เนี่ยเห็นไหมสามก็ต้องเว้นหนึ่งครั้งสิบแปดก็ต้องไม่มี สามจุดหนึ่งก็ต้องกดลงมานะครับอันนี้แก้ไขนะเนี่ย
อืม สิบหกที่สิบเจ็ดแก้แก้รูปแบบตัว
นะครับ ครับแก้ไข
หน้าอ่า
นะครับแล้วตารางนะครับ ผมไม่ผมลืมดูว่ามีสารบัญไหมเมื่อกี้ อันนี้แก้ไขแล้วก็น่าจะเข้าริมได้เลยไม่ได้มีปัญหาแค่นี้แก้ไขเล็กน้อยมันต้องแก้อยู่แล้วเพราะว่าเรามาสอบ สารบัญต่อ ไม่มีสารบัญภาพไม่มีสารบัญตารางต้องไปเพิ่ม สารบัญตารางตารางที่ สามจุดหนึ่ง ได้แก่อุปกรณ์แค่นี้ อยู่หน้าที่ สิบแปด โอเค ใส่ไปสารบัญนะครับ เห็นไหม ตัวแปรต้น พอมาหน้านี้นะครับ หน้าเมื่อกี้ ตัวแปรต้น สามสิบ
แล้วเรา
ยี่สิบ
แล้ว
ยี่สิบ อ่ะ เนี่ย หน้านี้ยี่สิบแต่หน้านี้ สามสิบ
ไปต๊อปก่อนเพราะว่ามีนั่นอยู่แล้ว